เฮ้ยวิชาน นายมีปัญหากับฉันใช่ไหม นายมาเดียวกับฉันได้นะวิชาน เฮ้ยมองหน้าฉันสิ วิชาน นี่ นายอยากจะมีปัญหากับฉันใช่ไหมวิชาน ได้เลยฉันพร้อมแล้วนะนายมาสู้กับฉันเลยวิชานเฮ้ยเราจะหนีฉันไปไหนนะ มันจะเห่าทำหอกอะไรอยู่ข้างบ้านก็ได้นะ มามาเดียวกับฉันมาวิชานเฮ้ยนายจะหนีฉันไปไหนนะ เฮ้ย นายสู้ฉันนะวิชานนายกล้าเหรอ มาเลยวิชานลุกขึ้นมาฉันพร้อมแล้วนะฉันพร้อมเต็มแก่แล้วที่จะเดี่ยวกับนายเนี่ย มาเลยวิชานมาเลย ลุกขึ้นมาเลยวิชานนายลุกขึ้นมาเลยนะ จะเห่าทำหอกอะไรนะ โอ๊ยนายกัดฉันทำไมนะ นายจะเห่าทำบ้าอะไรวิชาน เดี๋ยวฉันจับเดี๋ยวฉันจับนายได้นะวิชาน มาให้ฉันจับซะดีๆวิชาน อยู่นิ่งๆนะเฮ้ย จะจะเอาแกไปแกงกินนะวิชาน หยุดเดี๋ยวนี้นะวิชาน บ้าจริง มานี่นะ ไอ้ฉันจับเลย จับนายได้แล้วนะวิชาน นายจำไว้เลยนะ ฉันจะพานายไปแกงกินนะวิชานถ้านายยังดื้ออย่างนี้นะ บีบคอเลย นายจะมายิ้มให้ฉันอีกนะ จะยิ้มต้องหอกอะไรวิชานฮะ บ้าจริง